ไปดูการเปิดโครงการของทางด้านกาญจนพัฒน์ FC นะครับร่วมมือกับ APD นะครับของพิสารดอกไม้แก้วนะครับในการที่จะส่งนักเตะกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับเป็นนักเตะอาชีพภายใน 3 ปีนะครับมีการเปิดโครงการนะครับที่สนามแคมป์ 1001 นะครับถนนหทัยราษฎร์นะครับคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับไปติดตามบรรยากาศในการเปิดโครงการกันครับ
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่กาญจนพัฒน์ APD Academy นะครับ ครอบครัวกาญจนพัฒน์ APD ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเราที่จะได้มีกิจกรรมร่วมกัน ในด้าน ทักษะด้านกีฬาฟุตบอล น้องๆทุกคนที่ เข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีเป้าหมายที่จะเดินทางเข้าสู่ วงการฟุตบอล สู่ความเป็นอาชีพ ทางกาญจนพัฒน์เนี่ยก็ยังเป็นทีมเล็กๆอยู่ในไทยลีก 3 โซนตะวันตก ก็หวังว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ หลายๆคนในปีนี้หรือปีถัดไป ถ้าได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแหละพรแสวงพรสวรรค์ของพวกเราเนี่ย จะนำพา มาให้เหมือนกับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม นะตั้งแต่ เซนเตอร์แบ็กประตูยันพี่ๆทุกคนเนี่ยเขาก็มาจากพวก เรานี่แหละ คือก้าวมาจากความเป็น academy ความเป็นผู้ที่มีความฝันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มาสู่รั้วครอบครัวกาญจนพัฒน์APD Academy ครับ ครับขอบคุณครับ
ทางดีแคทลอนบางนาค่ะ ก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในอนาคตของทุกคนนะคะ ก็ขอให้สู้ๆแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะเห็นทุกคนในหน้าจอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมนพพล ปิตฝ่ายครับ อดีตผู้เล่นสโมสรในไทยลีก ตอนนี้มาเป็นผู้ฝึกสอนให้กับ APD กาญจนพัฒน์อบรมฝึกสอนในวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะมีวันธรรมดาปกติ อันนั้นก็จะเป็นส่วนของนักกีฬาที่ประจำอยู่ที่หอพักนะครับ ก็มีหลายรูปแบบ โครงการนี้ก็อย่างที่บอกครับ เพื่อที่จะฝึกฝนให้เด็ก ในอนาคตไปต่อยอดในสโมสรของกาญจนพัฒน์ FC แล้วก็สโมสรอื่น ด้วยครับผม สุดท้ายก็เชิญชวนน้องๆที่มีใจรักฟุตบอลครับ มาร่วมโครงการเรา มีทั้งแบบประจำฝึกซ้อมประจำวันธรรมดาแล้วก็เสาร์อาทิตย์สำหรับน้องๆที่มีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์ฝากน้องๆติดตามในเพจ ของเราแล้วก็ สอบถามเข้ามาที่แอดมินได้ครับว่ามี ข้อมูลแบบไหนบ้าง ก็เชิญชวนน้องๆครับ
พุทธค่ะสวัญญาพลอยจิ๋วจากดีแคทลอนบางนาค่ะ วันนี้ค่ะได้มีโอกาสมามอบลูกฟุตบอลให้กับทางโครงการ ทางดีแคทลอนนะคะมีจุดประสงค์ก็คือเพื่อทำให้กีฬาเข้าถึงคนส่วนใหญ่ วันนี้ค่ะพุทธก็เลยมีความยินดีอย่างมาก เราเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสค่ะ เปิดที่ประเทศไทยมาได้แล้วเกือบ 20 ปี แต่เรามีเป็นร้านหน้าร้าน retail อะค่ะ มาประมาณ 6 ปี 7 ปีได้แล้วค่ะ เรามีแบรนด์เรามีสินค้าเป็นอุปกรณ์กีฬามากกว่า 60 ชนิดกีฬา ที่จะสามารถทำให้คนที่ต้องการเล่นกีฬาค่ะเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นหรือว่าเป็นคนที่มองหาแบบเป็นขั้นถัดไปแล้วหมายถึงฝึกซ้อมในทุกๆวันนะคะก็สามารถมาที่ดีแคทลอนได้ จริงๆเรามีแนวในการสนับสนุนกีฬาทุกประเภทเลย หมายถึงว่าตอนนี้เราก็แค่มองว่ามันเป็นอนาคตของเด็กๆทุกคนค่ะ มีโอกาสที่จะเติบโตไปเป็นนักกีฬาที่ดีได้แล้วก็เลยมีความสนใจในการพัฒนากีฬาสำหรับเด็กโดยเฉพาะค่ะค่ะ ก็ทางนี้ทางนั้นค่ะ การเล่นกีฬาค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนอะค่ะได้พัฒนา skill หลายๆหลายๆอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ soft skill ทักษะทางด้านร่างกายหรือว่าสุขภาพ ดังนั้นนะคะก็เลยอยากเชิญชวนเด็กทุกคนนะคะนำเวลาว่างที่มีอยู่อะค่ะมาเล่นกีฬาค่ะ
วัตถุประสงค์โครงการเราเนี่ยเราต้องการที่จะผลักดันนะครับในส่วนของกีฬาฟุตบอลและกีฬาฟุตบอลในส่วนของระดับเยาวชนนะครับเพื่อก้าวขึ้นสู่ระดับอาชีพ โครงการทั้งหมดจากคุณพิสารดอกไม้แก้วก็เลยเริ่มก่อตั้งโครงการนี้แล้วเราโชคดีที่เราได้ในส่วนของกาญจนพัฒน์ FC นะครับซึ่งเป็นทีมฟุตบอลระดับ T3 ซึ่งเห็นดีกับโครงการนี้ด้วยทำให้ APD ได้เป็นมี partner กับทางกาญจนพัฒน์ FC นะครับจึงได้ก่อเกิดโครงการนี้ขึ้นมา เราก็ตั้งใจที่จะผลักดันขึ้นไปเพื่อสู่ระดับทีมชุดใหญ่ของกาญจนพัฒน์และทีมอื่นๆนะครับผมซึ่งถ้าฝีเท้าดีอะไรดีแน่นอนครับเราผลักดันสู่ระดับอาชีพแน่นอนครับผม
สุดท้ายให้อาจารย์โต้งเชิญชวนเยาวชนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับเยาวชนทุกๆท่านนะครับอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับผมถ้าสนใจเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรามาร่วม ฝึกซ้อมนะครับพัฒนาฝีเท้า เพื่อไต่เต้าขึ้นสู่ระดับอาชีพระดับสโมสรต่อไปครับผม
คนหลังสุดก็เป็นอาจารย์โต้งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับในกลุ่มสำหรับผู้ฝึกสอนหรือว่าทีมงานของ APD พิสารดอกไม้แก้วนะครับ ดังนั้นนักเตะที่เป็นคนรุ่นใหม่ถ้าสนใจก็ลองดูนะครับ ติดต่อได้ที่เพจของกาญจนพัฒน์ FC นะครับ พูดถึงกาญจนพัฒน์ FC เขาก็อยู่ในระดับไทยลีก 3 กันฟุตบอลไทยลีกในบ้านเรานะครับ อยู่โซนภาคตะวันตกนะครับ วันก่อนวินัยกาญจนพัฒน์ก็ได้พูดถึงนะครับ นักเตะเหล่านี้นะครับเป็นนักเตะบ้านๆนะครับ แต่ก็ยังยืนหยัดในไทยลีก 3 อยู่นะครับ ไปติดตามบทสัมภาษณ์กับประธานสโมสรกาญจนพัฒน์ FC กันครับ
มีโอกาสได้ มาสร้าง เยาวชนร่วมกัน ส่วนเป้าหมายที่คุยกันคร่าวๆที่คิดว่าในอนาคตนะครับที่เราวางไว้อยู่ประมาณ 3 ปี APD จะทำหน้าที่ผลิตเยาวชน จาก Academy ป้อนเข้าสู่กาญจนพัฒน์ FC ส่วนที่เป็น เยาวชนโควต้าเยาวชนก็ จะ พวก ยูทลีกพวกอะไรต่างๆนะฮะ ก็ จะ ใช้บุคลากรทางโน้น แล้วก็ ถ้า คนไหนถึงหรือว่าศักยภาพที่จะพอ บ่มได้ กาญจนพัฒน์ก็จะ set up เข้ามา น้องๆทุกคนเยาวชนเนี่ย เขาต้องการไปต่อ โดยมีจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจน แล้วก็ เป็นฝันที่เราจับต้องได้ถ้าตัวเราค้นคว้าแล้วก็กระทำจริง นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อลุคครับ ผมยินดีมาร่วมงานกับกาญจนพัฒน์ FC นะครับ แล้วมีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ มาที่ จะทำหน้าที่เต็มที่ ช่วย กาญจนพัฒน์ FC นะครับ ขอบคุณครับ
คนหลังสุดหรือว่าเจ้าลุกนะครับหรือว่าดูรูนะครับก่อนหน้านั้นเข้ามาอยู่ประเทศไทยใหม่ๆนะครับก็ไปตัดหญ้าให้กับสนามฟุตบอลย่านร่มเกล้านะครับจนโด่งดังในการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2นะครับกับทางด้านประเสริฐช้างมูนะครับณปัจจุบันก็เป็นกองหลังของกาญจนพัฒน์ FC นะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายล่ำลานะครับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับก็นั่งพูดคุยกับน้องกัปตันอีกหนึ่งนักเตะที่มาสมัครนะครับอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับน้องกัปตันนะครับอายุก็ไม่เยอะนะครับแต่มีความมุ่งมั่นนะครับลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชา เย้ นี่เรามาอยู่ที่สนามแคมป์1,001นะครับของอาจารย์วิโรจน์นะครับซึ่งเป็นสนามหญ้าจริงนะครับแล้วก็บรรยากาศในช่วงเช้าในการซ้อมนะครับนี่เป็นโครงการเยาวชนนะครับก็เด็กๆกำลังฝึกซ้อมครับอย่างสนุกสนานและเข้มข้นเลยนะครับเราจะคุยกับน้อง ผู้ชายนะครับที่เป็นเด็กตัวเล็กที่สุดนะครับในโครงการนี้สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อกัปตันครับ
น้องกัปตันเรียนที่ไหนลูก
เรียนจินดาพงศ์ครับ
จินดาพงศ์นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
9 ขวบครับ
9 ขวบทำไมถึงชอบเล่นกีฬาฟุตบอลเพราะอะไรทำไมถึงชอบเล่นฟุตบอล
เป็นกีฬาที่สนุกมีเพื่อนเยอะและมีไทยลีกมีอะไรขึ้นไปครับ
มีเพื่อนเล่นฟุตบอลแล้วมีเพื่อน
ครับ
แล้ววันนี้ทำไมเพื่อนเราไม่มาเลยเพราะอะไร ไม่มีเพื่อนเลยมีแต่เด็กโตเพราะอะไร
น่าจะแบบ ยังไม่มีคนมาสมัคร มาเล่น ทีมเนี่ยครับ
บ้านหนูอยู่ไกลมาจากสนามนี้
ไม่ค่อยไกลครับ
อยู่ตรงไหนลูก
อ่อนนุชครับ
อ่อนนุช มาเดี๋ยวนี้มาใคร
มากับพ่อครับ
ไหนพ่ออยู่ไหนชี้ดิ
พ่ออยู่น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ
ไหนพ่อ นั่งฝั่งนู้นนะ
ครับ
พ่อขับรถมาส่ง
ครับ
แม่มาไหม
ไม่มาครับ
พ่อทำอาชีพอะไรลูก
ค้าขายครับ
ค้าขาย คุณพ่อเล่นฟุตบอลไหม
เล่นครับ
เล่นฟุตบอลด้วยเหรอโอ้โห คุณพ่อเล่นฟุตบอลระดับไหนลูก
แบบฝึกต้นๆนะครับ
ต้นๆทั่วไป
ครับ
นะ ทีนี้ ฟุตบอลเนี่ยมันได้เพื่อนแล้วนะครับหนูตั้งใจการฝึกฟุตบอลเนี่ยจะไปถึงตรงไหนเพื่อสุขภาพหรือความเป็นเลิศหรืออาชีพลูก
อาชีพครับ
เป็นอาชีพเลยนะ
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับน้องกัปตันนะครับอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเลยนะ มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้อง3 คนรวมผมนะครับ
กัปตันเป็นคนที่อะไรลูก
คนที่3ครับ
คนที่สามคนเล็กสุด
ครับ
คนโตผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายหมดเลยครับ
ผู้ชายหมดเลย สุดยอดเลยนะ ก็ เอาอย่างนี้สุดท้ายเลยจะให้กัปตันนี่เชิญชวนเพื่อนๆหน่อยมาเล่นกีฬาเหมือนน้องกัปตัน
มาเล่นบอลด้วยกันครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงครับ
นี่นะพี่วินัย คนเนี้ยจะเป็นนักบอลอาชีพเขาบอก น้องกัปตัน อายุ9 ขวบ อยู่อ่อนนุช จะ เขาบอกว่าไม่มีใครมาสมัครมีเขาคนเดียว เขาอยากเป็นนักบอลอาชีพเหมือนพี่ๆ
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กูกู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามกูเด่นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยาม โกลเด้นบอล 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 รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไร